สรุปประเด็นคลิปเสียงหนุ่มกรรชัย ฟิล์มรัฐภูมิ บอสพรบอสปันใครอ้างใครเรียกเงินใคร เรื่องราวร้อนแรงประจำวันนี้หนีไม่พ้นประเด็นที่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรดังออกมาเปิดเผยเรื่องราวของคลิปเสียงเป็นเสียงของศิลปินชายชื่อดัง และนักร้องเรียนอสาว ที่ไปรีดทรัพย์บอสดิไอคอนโดยอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยเรียกเงิน 20 ล้านแลกกับการไปออกโหนกระแสก่อน ที่ในเวลาต่อมาฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์จะออกมาเคลื่อนไหวทันทีบยอมรับว่าเสียงบางส่วนเป็นเสียงของตนจริงๆ แต่ไม่ได้เป็นการรีดทรัพย์วันนี้TimeLine TV จะมาสรุปทุกประเด็นจนถึงล่าสุด ให้ทุกคนทราบกันว่าเกิดอะไรขึ้น หนุ่มกรรชัยโพสต์เปิดประเด็น หนุ่มกรรชัยเริ่มจากการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook เปิดประเด็นแชร์ศิลปินชื่อดังร่วมมือกับนักร้องเรียนหญิงไปตบทรัพย์บรรดาบอสดิไอคอนแลกกับการมาออกโหนกระแสโดยเรียกเงินสูงถึง 20 ล้านบาท โดยข้อความที่โพสต์ระบุว่า ตบทรัพย์กันเก่งในล่าสุดมีคลิปเสียงศิลปินนักแสดงชื่อดังร่วมกับนักร้องสาวนักตบอ้าง กรรชัย ไฟเขียวออกโหนกระแสเรียก 20 ล้านรอฟังข่าวเที่ยงวัน เปิดคลิปเสียงในรายการ ต่อมาในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์หนุ่มกรรชัยเผยว่าคลิปทั้งหมดยาว 29 นาที เป็นบทสนทนาระหว่างบอสพรและบอสปันคุยกับหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเข้าใจได้ว่าเป็นนักร้องเรียนหญิงคนหนึ่งอ้างว่าได้ตกลงกับหนุ่มกรรชัยแล้วว่า จะให้มาออกโหนกระแสแต่ต้องจ่ายเงิน 20 ล้าน โดยทางรายการจะเอาสปอนเซอร์ออกไปทั้งหมด เพื่อให้เวลากับบอสพรอย่างเต็มๆ ซึ่งทางบอสปันก็พยายามจะขอหลักฐานว่าพี่หนุ่มพูดแบบนั้นจริงๆ มีเสียงพี่หนุ่มมายืนยันไหม หนุ่มกรรชัยยังบอกในรายการเที่ยงวันอีกว่า ได้รับการติดต่อจากศิลปินคนนี้จริงว่าจะขอให้บอสพรมาออกรายการ ซึ่งตอนนั้นบอสพรยังไม่ได้ไปออกรายการไหนเลย โดยมีข้อแม้ว่าจะต้องให้พี่สาวของศิลปินท่านนี้ขึ้นไปนั่งในรายการด้วย ซึ่งตนก็ยินดีเพราะบอสพรจะได้มาพูดข้อเท็จจริง โดยไม่ได้มีการเรียกรับเงินใดๆทั้งสิ้น ขอยืนยันว่ารายการโหนกระแสไม่เคยเรียกเงินจากเคสไหนทั้งสิ้น มีแต่รับเงินจากสปอนเซอร์แล้วที่บอสพรมาออกรายการในวันนั้น เขาก็มาออกฟรีๆไม่ได้เงินแน่นอน ส่วนเรื่องสปอนเซอร์ก็เป็นสปอนเซอร์ของช่อง 3ตนจะไปถอดของเขาออกได้ยังไงหลังได้ฟังคลิปเสียงนี้แล้ว ยอมรับว่ารับไม่ได้กับสิ่งที่ได้ยิน และได้ส่งคลิปนี้ให้ทางทนายความนำไปมอบให้ตำรวจ แจ้งความดำเนินคดีที่ถูกแอบอ้างชื่อแล้วด้วย ทนายตุ๋ยไปแจ้งความมอบหลักฐานให้ตำรวจ ทนายตุ๋ยพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์ทนายความส่วนตัวของหนุ่มกรรชัยได้เดินทางไปมอบหลักฐาน ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยหลักฐานคือคลิปเสียงของนักรีดทรัพย์ที่ไปรีดเอาเงินจากบอสดิไอคอนเรียกเป็นเงินสด 20 ล้านบาท โดยแอบอ้างชื่อหนุ่มกรรชัย ซึ่งเรื่องนี้ทางทนายตุ๋ยและหนุ่มกรรชัยรู้ตัวแล้ว ด้วยว่าเป็นเสียงของใครแต่ก็ได้นำมามอบให้ตำรวจ เพื่อจะได้เข้าไปสอบปากคำบอสปัน ซึ่งเป็นหนึ่งในคู่สนทนาในคลิปเสียง เพื่อเตรียมดำเนินการเอาผิดกับนักรีดทรัพย์สองรายนี้ต่อไป ซึ่งพฤติการแบบนี้มันมีความชัดเจนว่าเป็นการแบ่งหน้าที่กันทำมีการรับส่งกันในการหลอกเอาเงินจากบอสดิไอคอน ซึ่งตนต้องขอเรียกว่าเป็นเหยื่อ ซึ่งถ้าหลักฐานมันแน่น หลังจากนี้ก็จะดำเนินคดีกับเขาได้เลย โดยไม่ต้องมีข้อโต้แย้ง ฟิล์มรัฐภูมิออกมาเคลื่อนไหว หนึ่งในคนที่ถูกพาดพิงและตกเป็นเป้าสงสัยว่าเป็นศิลปินหนุ่มในคลิปเสียงคือฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์โดยเจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวจะออกมาให้ข้อมูลเต็มๆอีกครั้งแต่เบื้องต้นเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ว่า ไม่ใช่คลิปเสียงของผมทั้งหมดผมก็แค่คนคนหนึ่งที่ไปรับงานเขาอยากทำ PR ผมก็ไปรับงานคลิปเสียงนี้เกิดก่อนที่จะมีข่าวใหญ่ของดิไอคอนไม่ใช่หลังจากเกิดเรื่องแล้วเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด ฟิล์มตั้งโต๊ะแถลง ฟิล์มรัฐภูมิตั้งโต๊ะแถลงกรณีคลิปเสียงที่พูดคุยกับบรรดาบอสดิไอคอนมีการพูดถึงเงิน 20 ล้าน อ้างชื่อหนุ่มกรรชัยจะพาไปออกโหนกระแสยืนยันไม่ใช่การรีดทรัพย์เขามาจ้างให้ทำ PR เพียงแค่เสนอแผนการ PR ให้เขาและเงิน 20 ล้านก็เป็นฝ่ายเขาที่เสนอว่ามีงบเท่านี้ผมไม่ได้เป็นคนพูดและยังขอโทษพี่หนุ่มกรรชัยที่เอาชื่อไปอ้างแค่หวังจะขายงานให้ได้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาชื่อไปตบทรัพย์ใครทั้งสิ้น